ตาลูกเต๋า
อืม อืม
ลายมือจานแบบนี้คือลายมือที่อันนี้จานยันศูนย์ยังคือเลขหนึ่ง
อืม
อันนี้จานลึกลือ
อืม
เห็นไหม อ่ะเจอละ เสือประปานคลองด่านแบบ ดูง่ายๆ
ขอชมเสือเป็นบุญตาหน่อยครับพี่วราพลอ่า
อ่ะนี่ ชมแล้วเข้าใจง่ายไหมครับ คือหยิบมาเนี่ยคุณเข้าใจได้ไหมว่าแบบนี้เก่า ง่ายๆครับเสือ ถ้าแกะทีละองค์อะเท่ากันไหม แล้วกว่าจะหาเขี้ยวเสือได้แต่ละเขี้ยว ใน ร้อยกว่าปีที่แล้ว
ขอทิกดูเสือหน่อย
เก่า
เก่า อ่ะ
เก่าไว้ก่อนถ้าไม่เก่านี่ปิดประตูไปเลย แล้วเสือแท้ๆเนี่ยแกะแต่ละองค์อ่ะ คุณเขียนหนังสืออ่ะบรรทัดหนึ่งอ่ะชื่อคุณอ่ะสองบรรทัดได้ไม่เหมือนกันได้ไหม
ไม่เหมือน
ไม่ได้แต่คุณรู้ว่าเนี่ยเป็นลายมือคุณเอกลักษณ์การแกะก็เหมือนกันเสือนะครับเก่าเอกลักษณ์การแกะเนี่ย
ได้ใช่
เป็นแบบนี้เข้าใจง่ายแล้วเสือไม่ได้มีเยอะแต่ถ้าตัวเท่ากันเดะจานเหมือนกันเดะตำแหน่งเดียวกันเดะ คุณคิดว่าแท้ไหมล่ะ เล่นเสือ เล่นที่ความเหมือนบาบอ ของแกะมือทีละองค์อ่ะเหมือนกันก็คือเก๊ครับเห็นไหมฮะถ้าเก่าก่อนศิลปะของการแกะการแกะปากการแกะตา นี่ เขามาออโต้
เสือหลักล้านพี่ธรรมนูญ เสือเข้าใจง่าย
อ่าอย่างนี้ก่อนฉะนั้นถ้าบอกว่าเสือต้องเล่นเหมือนกันเป๊ะเทียบให้เหมือนเก๊ครับ แล้วคุณเห็นไหมไอ้ที่เหมือนกันขนาดเท่ากันแกะแบบกันจานที่เดียวกันเนี่ย มันจะขาวๆมันจะไม่เก่า
อ่าใช่
เสือเพราะสายอ่ะวัดคลองด่านอ่ะ ปีหนึ่งจะเจอสักสามองค์ยังยาก แต่ทำไมเสือพ่อปานมันเจอเต็มบ้านเต็มเมือง
ถ้าผมมีเงินล้านเช่าองค์นี้ผมจะไม่เสียดายเงินสักบาทเลยครับดูสบายตาไม่ติด
อ่า ฉะนั้นเสือพ่อปานที่แท้ จะมีความเก่าแบบเดียวกันแต่จะไม่ขนาดไม่เท่ากัน แต่ศิลปะการแกะจะเหมือนกัน นะศิลปะรู้ด้วยว่าเป็นช่างคนเดียวกันใหญ่เล็กไม่เท่ากัน พอเคี่ยวกว่าจะหาได้แต่ละอันมันยากกันสมัยนี้ได้เคี่ยวเสือมาสิบอันก็นั่งแกะกันไป มันเหมือนกันเท่ากันเป๊ะจานตำแหน่งเดียวกันเป๊ะ เหมือนกันเป๊ะไม่ได้สำหรับงานทำมือ นะครับเหมือนกันเป๊ะไม่ได้สำหรับงานทำมือ
ลงสนามเลยครับเมื่อไรจะมีบุญได้ครอบครองเบญจภาคีเครื่องราง
แบบนี้มีไว้ประดับบารมี นะครับขายไปก็หาไม่ได้
เดือดทะลุองศาแน่นอน
นะ ถ้าแบบนี้ใครบอกว่าเก๊หาองค์ที่สองมาให้ทีซื้อให้สามแสน
เข้าใจง่ายครับองค์นี้
อ่าแต่ไอที่บอกแท้เจอได้แทบทุกวี่ทุกวัน
อยากเห็นการประมูลสักครั้งพี่คณาทิพย์ขอประมูล
อย่าอยาก อย่าอยากเห็นเลยพี่ แล้วเสือองค์นี้มีจานด้วยนะ อ่าแล้วรอยจานลายมือที่จานในเสือองค์เนี้ยเหมือนลายมือที่จานในเนื้อดินพ่อปาน วัดคลองด่าน
สักรอบครับอาจารย์
หืม
สักรอบครับพี่กำพลบอก
อย่าใจอย่าใจร้าย
หลานขึ้นแน่นอนครับ
ไม่มีราคากลาง
อ่าไม่มีราคากลางครับ
อ่าไม่มีราคากลางคือต้องบอกว่าของแบบเนี้ย หมดคือเขาทำให้เฉพาะลูกศิษย์คนสำคัญ หมดจากวงการไปแล้วเพราะมีความต้องการของนักสะสมหรือคนที่ต้องการใช้พุทธคุณมายาวนาน
เปิดให้ก่อนสองแสน
ยังไม่ได้ขาข้างหนึ่งเลยครับพี่
เดิน
ขอบคุณ
สองแสนเดินไม่ได้
ขอบ ขอบคุณที่ใส่ราคากันมา
ทำสุดๆครับองค์นี้
องค์นี้มีองค์นี้องค์นี้เป็นองค์ที่ผมตั้งไว้หน้าจอโทรศัพท์ตอนที่ผม มีดราม่า เพื่อขอ ใช้อำนาจพุทธคุณ เสือองค์นี้มีจานเดี๋ยวผมให้ดูรูปถ่ายก่อน
ตัวเป็นล้านครับพี่เกรียงไกร
อ๋อก็คือเรื่องราคามันอยู่ที่ อยู่ที่ คนมีเขาจะเปิด คุณใช่ไหมคนไม่มีเปิดราคาไม่ได้ คนมีเขาจะเปิดเท่าไหร่อันนั้นก็คือคุณก็ต้องรับสภาพเพราะคุณก็ไม่สามารถหาได้
เก็บแบบนี้ไม่ซ้ำกับใครทำทีละองค์
ถ้าเหมือนกันคือเก๊ให้รู้ไว้เลยครับ
เขี้ยวเสือกับงาเนื้อคล้ายกันไหมครับ
พี่ต้องเอาเขี้ยวเสือมาวางแล้วเอางามาวางพี่จะเข้าใจ อ่ะนี่ อยู่กับผมมานาน เมื่อกี้ผมชั่งน้ำหนักตอนเย็น ออกกำลังกายมา
โอ้โห เรื่องอำนาจบารมีนี้สุดๆครับ
ก็เอกลักษณ์การแกะไหมเขี้ยวโป่งฟ้าก็คือทะลุตูดขึ้นมาถึงข้างบน ตาลูกเต๋า
อืม อืม
ลายมือจานแบบนี้คือลายมือที่อันเนี้ยจานยันเทาะ
อืม
อันนี้จานยันศูนย์ยังคือเลขหนึ่ง
อืม
อันนี้จานลึลือ
อืม
เห็นไหม นี่ลึลือ อ่าอันนี้จานยันเทาะอันนี้อันนี้จานยันนี่อันนี้อุอุอุอันนี้จานเลขหนึ่งศูนย์ยัง นี่ข้างบนจานตัวเทาะ ลายมือในเนื้อดินหลวงพ่อปานคุณลองไปหาดูนะ ต้องลายมือนี้ นะครับฉะนั้นสำหรับเสือองค์เนี้ย เคยเจอที่ไหนบ้างล่ะ คือเสือเขาไม่ซ้ำกันแต่สิ่งที่บ่งบอกความแท้คือเอกลักษณ์ของช่างแกะ
ใช่
อ่าเอกลักษณ์ของช่างแกะ
อาจารย์ครับบางที่บอกยิ่งเล็กยิ่งแพงหรอครับ
แล้วแต่ครับเขามีอะไรเขาก็พูดไป
ใช่
ถ้าถามผมว่าใหญ่ดีครับต้องยิ่งแพง
ได้ได้เยอะขนาดเจ้าของโรงงานที่ผมเคยทำงานที่คลองด่านยังโดนปลอมเลยครับเนื้อไม่ฉ่ำอย่างนี้ครับที่อะไรก็ได้
อ่า ก็มีไม่กี่องค์หรอกพ่อปานสมัยก่อนจะไปหาเขี้ยวเสือจากไหนอะ ถูกไหม
ใช่
อาจะไปหาเขี้ยวจากไหนนี่อันนี้ก็ตัดตลับทอง ล้อมเพชรเพชรแท้ทุกเม็ดไว้
ขอครับอยากเห็นการประมูลสักครั้ง
คือต้องบอกครับว่า ประมูลไปเนี่ย ก็บางคนก็เนี่ยความตื่นเต้นอะแต่มันมันหาถ้าหายไปแล้วผมก็หา อีกไม่ได้
พี่ป้อมบอกวันนี้ครั้งแตกแท้ๆตัวจริงเสียงจริงอ่ะ
โถอยากจะร้องไห้
ประมูลเลยครับโอ้มีแต่คนขอให้ประมูลพี่
ผมอยากจะร้องไห้เพราะอะไร
ครับ
คือ เราเสียไปแล้วเราไม่สามารถหากลับมาอีกองค์หนึ่งได้ เมื่อวานเสียบูยิ้มไปแล้วหนึ่งองค์ ของที่เห็นเนี่ย นะคือของที่ เขาเรียกอะไรอ่ะการขนาด ของผมมาไปขอซื้อของคนอื่นเขาก็ตีผมองค์ละล้านอ่ะนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งของ ประเทศไทย เป็นเหรียญเนื้อทองคำอ่า เป็นเหรียญเนื้อทองคำ ของพระเกจิเหรียญแรกของประเทศไทย ปู่เผือกวัดทองนพคุณผู้สร้างกิ่งสวนเต่าให้รัชกาลที่ห้า สร้างเหรียญเนื้อทองคำเหรียญแรกในปีสองสี่หกสามไม่มีพระเกจิใดในประเทศไทยที่สร้างเหรียญเนื้อทองคำก่อนปีสองสี่หกสาม โดยอุปถากของท่านคือคุณนายล้อมเหมชญาติเหมแปลว่าทองนะแม้ถูกแต่งตั้งจะให้ได้รับยศสมณศักดิ์คุณหญิงท่านรอห้าโปรดปานมากนะท่านก็ไม่รับตำแหน่งเพราะท่านบอกว่าท่านไม่ใช่คนไทย นะท่านเกรงว่าจะไม่เหมาะสมเขาบอกว่าคุณนายล้อมเหมชญาติเป็นผู้ที่อุปการะช่วยเหลือนะครับนี่ในสังคมอย่างมากมายในตอนนั้นเป็นอุปถากของหลวงปู่เผือก ทองของคุณนายล้อมก็บอกเอามาเรียงต่อกันเนี่ยยาวหนึ่งกิโลเมตรก็ยังไม่หมด นี่แหละครับ นะเล่นตามเสียงเคลียร์ขาดทุนก็อยู่ยากนะครับซึ่งประเมินค่าไม่ได้เขาก็เขาก็ตีเป็นล้านล้านคือไอ้คำว่าล้านกว่าเนี่ย ไม่ได้ง้อคนซื้อ เพราะแบบนี้เขาเรียกว่า อย่างผมเนี่ยคนรู้จักผมไม่ใช่เพราะว่าผมคุยเก่งไม่ใช่เพราะว่าผมนู่นนี่นั่นเขารู้จักผมเพราะผมมีพระที่ หาไม่ได้ หน้าของผมอะ มีคนรู้จักจดจำในสังคมวงการพระเครื่องเพราะผมมีพระเครื่อง ที่คนอื่น หาไม่ได้อย่างนี้ก่อน นะเหมือนนกบอกว่าโอ้โหคุณเป็นคนเล่นนกกระหลอดคุณไม่มีนกเลยโม้แค่ไหน ถูกป่ะคนก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ถ้าไปบ้านคุณคุณแขวนนกกระหลอดห้าสิบตัวเงี้ย อันนี้ไม่ต้องโม้เลยรู้ว่าแน่นอน ผมเป็นคนเล่นรถวินเทจนะผมนี่สุดยอดรู้ทุกอย่างนั่งโม้ไปเป็นคุ้งเป็นแคว แต่กับคนหนึ่งที่ไปบ้านเขามีรถ คลาสสิกวินเทจจอดยี่สิบคันอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ต้องโม้เลยไม่ต้องพูดเลย ก็คือของอ่ะ การันตี นะ หน้าคนครอบครอง
หกแสนปิดพี่มีน
ที่มีนรู้ว่าหกแสนปิดผมไม่ได้ไง <laughs> สวัสดีครับพี่มีนขอบคุณที่ให้คุณนะอ่ะถ้าในถาดเนี้ยผมให้เลือกได้หนึ่งองค์เพื่อนเพื่อนเลือกองค์ไหน
พี่พี่เลือกองค์ไหนครับแบบนี้สุดในสายองค์นี้สี่หนึ่งเดียวในประเทศไทย เสือครับปูสุกพ่อปานอ่าปูเผือกครับเสือ อ้าวผมว่าผมพูดคำว่าเสือเยอะ
พูดคำว่าเสือเยอะ
ใช่ครับ ในสิบของเมนก็ประมาณหก
นะครับนี่ ก็ถ้าคุณเห็นแบบเนี้ย คุณก็จะรู้ว่า ไอ้ที่ขายกันอยู่อ่ะ มันแท้หรือเก๊ประมาณนั้นล่ะ เสือ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน วัดคลองด่าน
เซตนี้ที่สุดของแจ้
โอ้โหขอ ขอความเคลื่อนไหวหน้าจอกับ นะฮะ เสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านตรงนี้หน่อย
แท้ๆแบบนี้เซตนี้สุดยอดตัวจริงเสียงจริงต้ององค์นี้ อย่าทำร้ายจิตใจอาจารย์กันเลยพี่ธรรมนูญชอบเสือแต่คงไม่มีวาสนาได้เห็นของแท้เป็นบุญตาแล้ว
คืออันเนี้ยผมจะบอกเลยว่าถ้าแบบเนี้ยเมื่อไหร่ ผมอยากจะเปิดขายนะ มีคนส่งรูป นะถ้าบอกว่าจะเปิดขายเนี่ยจะมีคนเอารูปนะส่งไปหานักสะสมทั้งหลายปัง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 หัวกระไดบ้านไม่แห้ง
ของจริงต้ององค์นี้
อ่าแต่อย่างที่ผมบอก ผมอะ มีกำลังใจจากแฟนเพจสันขวาน ถ้าผมใช้อะไรผมให้แฟนเพจผมก่อน นะเรายืนหยัด เคียงข้างกันมาในทุกดราม่าว่าอย่างนั้น เสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านองค์นี้ นะฮะ เก๊คืนเพิ่มมาอีกแสนหนึ่ง อ่านะถ้าใครว่าเก๊ไปหาองค์ที่สองมาให้ทีแต่อาจจะไม่เหมือนแท้ ไอตัวขาวๆที่เขาขายกันอยู่สองสามแสนนะมันก็แปลกนะไอของที่แขวนในคอล่ะตีกันห้าหกล้าน แต่ไอที่ขายกันน่ะนะสามสี่แสนสามสี่แสนแปลกไหม
บารมีถึงก็ได้แค่ครอบครองสู้หมดบัญชีเลยครับ
โอ้โหแบบนี้คือ มีตังก็ไม่มีของให้ครอบครองเอ้าสองนาที อยากเขียนกันใช่ไหม
สสองนาที
เขียนราคาใส่มือแล้วก็ ความสุขของ การนั่งดู ไลฟ์สดอย่างคุ้มค่าคือการได้เห็น นะ ของที่เราชอบ
มาแล้วครับเปิดแรกสองแสนบาทพี่พีรพันธ์ นึกถึงพี่ทวีพี่ครูจุ้ยพี่ธนาชิตพี่ธรรมนูญ
องค์นี้คือไม่ได้ใหญ่เกินไปจนใหญ่เวอร์ ก็โคนเขี้ยวเสือโค้งแบบเข้าใจง่าย
มาที่ห้าแสนบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
เชื่อไหม เอาไปยังมีกำไรเลย นะครับ อย่า อะไรนะ วันนี้พูดอะไรตื่นเต้นกับที่ว่า นะผมเขียนใส่มือก็กลัวกลัวจะมีคนใส่ถึงเราได้ไป มันจะต้องไปนั่ง คิดถึงนั่งเสียดายกันอีกครับ
อยู่ที่ห้าแสนบาทนะครับราคาสุดท้ายมาห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ มาหกแสนบาทที่พี่อัศวินครับ
ผม
สวัสดีพี่อัศวินด้วย
คือใจอ่ะ กลัวมีคนใส่ถึง แค่นั้นเองนะใครที่ไม่ได้ใส่ราคาคอมเมนต์ได้ นะครับคอมเมนต์ร่วมกิจกรรมกันไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสเรื่องการซื้อขาย นะครับผมยังมีชีวิตการเล่นพระยาวนานแบบนี้ผมอยากครอบครองไว้เป็น ทรัพย์สมบัติของผม ต่อไป
มาหกแสนสามหมื่นบาทที่พี่ฤทธิ์ที่ลงเฟื่องครับ
ใจหาย
อยู่ที่พี่ฤทธิ์ที่ลงเฟื่องนะครับหกแสนสามหมื่นบาท
พี่ฤทธิ์ที่ลงด้วย โอ้นะครับอ้าวใครจะได้ครอบครององค์นี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครับ
มาหกแสนห้าหมื่นบาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายอยากชมหลวงปู่สุขครับสักครู่ครับพี่ชาย ต้องมีเหยียบร้านโอ้ อยู่ที่หกแสนห้าหมื่นบาทครับ
โอ้โหผมใจเต้นไปด้วยผมไม่พูดอะไรคือถ้าพระองค์ไหนอะที่ผมอยากจะแบ่งปันผมจะบอก ให้เพื่อนๆรู้ก่อนครอบครองอันนี้ไม่ได้อยากแบ่งปันจริงๆ ให้ให้คุณไปถามที่อื่นคุณต้องโดนเท่าไหร่สำหรับเสือพ่อปาน
บุญตาที่ได้ชมสวยมากครับที่อื่นต่ำๆต้องมีสามร้านราคาสุดท้ายมาที่หกแสนห้าหมื่นบาทครับ ล้านห้ามีแน่นอนในมือ ไม่มีราคา นี้ที่ไหน อ่า โอ้โห อยู่ที่หกแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
ก็
ราคาสุดท้าย
เต็มอิ่มเพื่อนๆได้เห็นกัน อ่านะครับได้เห็นคุณค่าได้เห็นราคากัน นะครับ ก็ถือว่าเพื่อนๆได้นั่งดูได้เต็มอิ่มกันแล้วในใจบางคนก็อยากได้บางคนก็ไม่อยากให้เห็นนู่นนี่นั่นอ่ะนะครับบางคนก็เชียร์ไว้อยู่กับผมนั่นคือความสุขในทุกค่ำคืน
เสือจำศีล ธรรมนูญบอก
<laughs>
ปิดแล้วนะครับ น่าจะยังอยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมครับ
ปิดที่พี่ พัดมงคลนะครับหกแสนห้าหมื่นบาท
พี่พัดอยากได้เสือแล้วครับผม อ่ะ ก็ขอบคุณ นี่ นะขอบคุณ นะก็ เอาว่ายังไงเสือพ่อปานอ่ะ ก็ก็ แท้ๆเนี่ย ผมว่า ถ้าจะต่ำกว่า นะฮะ ราคาสองสามล้านก็น่าจะยากอยู่นะ โอ้โหพี่ๆที่ใส่กันมาใส่เท่าไหร่นะ ใส่ตามงบที่มีใส่ในตามงบที่เราไม่เดือดร้อน
ใช่
แต่ พระของผมก็ไม่ไม่ไม่ได้เปิดขายที่ไหน
อยากได้ครับอยู่ที่เดิม
ต้องอยู่อยู่แล้วครับ
ในฝ่ามือยังต่ำไปนะ
อ่ายังไม่ได้หายังไม่ได้หา
ได้เห็นประมูลแล้วพาเสือกลับไปนอนพี่อัศวิน
อ่า ก็มีความสุขกันอ่ามีความสุขกันอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า เออ คนสมุทรปราการอยู่ไหม
พอห้องครับลงเลย เหรียญหมูเท่าไหร่ครับพี่แบงค์โพธาราม จองเสือครับวันที่สิบหกไปรับครับ พี่ยูประวร
เหรียญหมูขอสองล้านแล้วกันแบงค์
ขอสองล้านครับพี่แบงค์โพธาราม ไม่เคยเห็นต่ำกว่าสามล้านสักตัวครับเสือของดา
ถ้าแท้ๆนะไม่ต่ำไม่ไม่ตอนนี้ไม่ต่ำกว่าสองสามล้านแล้ว
อย่าให้ถึงล้านได้ไหมพี่แบงค์โพธาราม
ฮะ
อย่าให้ถึงล้านได้ไหม
ก็ไปหาที่อื่นก่อนถ้าหาได้ก็ไม่ต้องมาถามผม <laughs> นี่เป็นไง นะก็ลองหาที่อื่นดูก่อน นะขำๆนะเจ้านี่เขาอะไรนะ มาอะไรนะ ก็เรียกอะไรกัดกัดโชคทรัพย์ผมเรื่อย อ้าว
แบบนี้มีไว้ข่มน้องๆครับอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เหรียญพ่อชาญวัดบางบ่อ
เหรียญนี้พ่อชาญบางบ่อนะครับ
พ่อชาญบางบ่อรุ่นแรก เหรียญหมูมีทองแดงมีทองแดงมีเงินมีนาคมีทองคำมีครบเลยครับ อ่าเหรียญหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อรุ่นแรกมีใครรู้ คุณค่ารู้ราคากันบ้างไหม มีใครรู้จักมั่ง
เพราะฐานรุ่นแรกหาไม่เจอแล้ว
อันนี้สม เออนี่ คนสมุทรปราการอยู่ไหมเดี๋ยววางไว้ให้คนสมุทรปราการ เข้ามาคอมเมนต์กัน นะครับ
ลงกล้องพ่อห้องช่องลมทีครับ
อ่ะ
อืม
ก็คือพระที่อยู่ในนี้ เป็นพระที่เขาเรียกว่า ประดับบารมีคนครอบครอง